รายการนี้เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีโอจินโซแมกดีโอจินโซแมก
หนังสือพิมพ์ Siamturakij เจาะลึกข่าวสารด้านเศรษฐกิจ Siamturakij เจาะเกาะติดทุกข่าวสาร
ฟ้าร้องครวญคราง
อืม
เราเดินทางลงมาคนเดียวอยู่ในเมืองเหมือนในดงเปลี่ยวขาดคนเกี่ยวเกาะแคนเดิน โอ้ตึกรามงดงามนาอยู่เราอดสูหัวใจเหลือเกินบ้านลุงเลืองโอ้ยเมืองเจริญช่างไม่เพลิดเพลินเสียเลยหนอเราตึกใหญ่ๆสูงกว่ายอดยาง
ใหญ่ๆสูงกว่าต้น โอ้ยไม่มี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 เถียงเลยเถียงเลย
ไม่น่าอ้างว้างฮะ เป็นไงเหรอ
ว้ายไม่มีหรอกตึกใหญ่ๆสูงกว่ายอดยางไม่มี
ทำไม
ยางเนี่ยสูงที่สุด
เพรา
เพราะโอ้ย
ะบนยอดตึกชั้นที่สูงสูง ยังมีการใช้ถุงยาง
ถูกต้องว้าย ไม่ใช่ผมกำลังพูดถึงยางคนเราทำไมถึงบอกก็เปรียบว่าเอ้ยไอ้นี่ไม่ค่อยอายเนี่ยมันไม่มียาง
เป็นไง
มันคืออะไรนะยาง
เอาใหม่สิ
เดี๋ยว ยาง
งง
ยางผมกำลังจะถาม
ที่บอกไม่มียางอาย
เอ อ ยางยางมันมียาง
เขาหมายความว่าอย่างนี้
เออ
ไอ้เขาบอกไอ้เนี่ยมันหน้าหนาหน้าด้านมันไม่มียางอาย
อืม
ก็หมายความว่าไอ้ต้นไม้บางชนิดเนี่ย
ครับ
แค่ไปโดนมันนิดนึง
ยางออก
ยางออกก็มันยังรู้สึกรู้สา
เออ เออ
แล้วมึงเป็นยังไงถนนคอนกรีตไงอะไรอย่างนี้เขาเปรียบเทียบคนโบราณเขาเปรียบเทียบที่บอกตึกใหญ่ๆสูงกว่ายอดยางเนี่ย
เออ เออ อ่าฮะ
หมายความว่ายอดยางเนี่ยสูงยังไงก็ไม่เกินสัก20 เมตร
20ชั้นเนี่ยตึกเราเนี่ย
20 เมตรที่ตึกเราเมื่อแค่10 ชั้นน่ะ
เออ10ชั้นก็เท่าไหร่อะ
ทีนี้ตึกเราเดี๋ยวนี้โอ้โหไปดูสิที่ดูไบอ่ะ
เออ
โอ้โหสูงเทียมฟ้า
ดูแต่ใบไม่ได้ดูยอดเลยทีเนี้ย
สูงเทียมฟ้าเงี้ย
เออ
ฉันไม่เอาอ่ะ
น่ากลัวใช่ไหม
โอ้ยเคยขึ้นตึกใบหยกไหม
อ่าฮะ
ฉันเคยขึ้นไปนะ
อืม
ไอ้ชั้นสูงปี๊ดมองมาข้างล่างเงี้ย
เออ
ฉันก็เลยไม่มองฉันร้องเพลงอย่างเดียว
ร้องเพลงว่า
ร้องเพลงเขามีดนตรีข้างบน
เออเออ
เคยขึ้นไปร้องเพลงไปเล่นตลกข้างบน
อืม
ใคร ไปเล่นลองเล่นมาครั้งหนึ่งแล้ว
ได้เป็นไงอาจารย์
เอ้าใครๆถามก็บอกเรามันตลกชั้นสูง
ใช่เพราะไปเล่นบนยอดตึก
<laughs> ไปเล่นยอดตึกยก
ผมเคย ผมเป็นคนกลัวความสูง
ผมก็กลัว
นี่ยืนเดินเดินขึ้นลิฟต์ไปเรื่อยมันต้องอย่างตึกใบหยกเนี่ยเวลาขึ้นลิฟต์มันต้องลิฟต์ต้องไปต่อ
อ๋อใช่
เพราะว่าขึ้นไปชั้นที่70กว่านี่นะมัน
ใช่ อืม
ต้องต่อเลยพ้นลิฟต์สุด
ใช่
พอขึ้นไปเสร็จปั๊บมันสะดุ้งอื้อแล้วก็หันไปดูกระจกอุ้ย
เหมือนเยอะ
รู้สึกว่าขนลุกขนพอง
<laughs> อยู่เตี้ยๆละดีเป็นคนธรรมดาได้เนี่ย
อืม อืม
มันจะมีความสุขที่สุด
โบราณเขาบอกยิ่งสูงก็ยิ่งหนาวแต่จริงๆไม่ใช่
อืม
ยิ่งสูงก็ยิ่งสั่น
ยิ่งสูงยิ่งเสียว
อืม
นะฮะเพราะว่าไอ้พวกข้างล่างมันจะเขย่าให้ลงลงลงเพราะฉะนั้นแท้จริงเห็นไหมคนที่อยู่สูงความสุขไม่มี
เออ อืม
นะแต่ว่าเขารับผิดชอบเยอะไอ้เรามันราษฎรธรรมดาแล้วก็คุยกันไป
ครับ เราอยู่ที่ต่ำเราก็ต้องมีความสุข
ทีนี้ที่พูดถึงไอ้ยางเยิงอะไรนี่มีอะไรเห็นว่าจะคุยอะไรเรื่องยาง
คือมีคำถามมาจากบุรีรัมย์นู่นบอกนี่บอกสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ว่าไงล่ะ
นี่อาจารย์ครับ
แม่น
ผมอยู่บ่แม่นนะครับผมบ่คอนบ่แม่นเอียงแล้วครับผมอยู่บุรีรัมย์ครับอาจารย์
นะ โอ้
ผมอยากจะหาต้นยางนาสักต้นไปปลูกเนี่ยผมไม่รู้ว่าจะหาซื้อที่ไหนครับอาจารย์
ตกลงอยู่เพชรหรือว่าอยู่บุรีรัมย์
อ๋ออยู่บุรีรัมย์ผมพอดีเป็นคนเพชร เขาบอกว่าจากจะหายางนาไปปลูก
อืม นี่
จะหาซื้อที่ไหนอาจารย์
ยางนานี่นะถ้าจะหาไปปลูก
เดี๋ยวต้องบอกก่อนนะบางคนเด็กๆรุ่นใหม่ก็ไม่รู้จักยางนา
อ้าว
ไอ้คำว่ายางพารากับยางนาเนี่ยมันแตกต่างกัน
ถ้ามัน ยางนานี่ไม่เหมือนยางอายหรอก
ใช่ถูกต้องว่า
<laughs> ถ้าอยากจะต้องไปดู
อ่าฮะ
อยากให้ดูยางนาเอางี้ถ้าคนอยู่แถวสุพรรณ
อืม
ไปวัดพระนอน
วัดพระนอน
ที่มีปลาหน้าวัดเยอะๆ
อ่าฮะ
พระที่นั่นจะนอนหงาย
นอนหงายหายใจละรวย
นะไม่ใช่ นอนตะแคงนะ
เออทำไมปกติพัด
พม่ามาสร้างไว้
อืม
นะพระนอนหงายทีนี้หรือว่าถ้าใครไปอยู่อุบล
อืม อืม
อุบลก็ต้นยางนาเยอะ
ยองนอ
หรือถ้าขึ้นเหนือ
อ่า
ไอ้ตรงที่เขาขายกล้วยทอดกล้วยฉาบกล้วยไอ้ตรงกำแพงเพชรน่ะ
อืม อืม
มุมซ้ายนั่นก็ยางนาเยอะ
อืม
ถ้าไปอยู่โพพยาสุพรรณบุรี
ครับ
ไปที่ป่าช้าวัดพร้าว
อืม
จะมีต้นยางนาสูงแล้วค้างคาวแม่ไก่อาศัยอยู่
อืม ใช่แต่ว่าไม่น่าไปหรอกเพราะที่นั่นโอ้ยน่ากลัว
ไม่น่ากลัวถ้าไม่มีท่านเหล่านั้นนอนเฝ้าอยู่ค้างคาวแม่ไก่หมดแล้ว
<laughs> เลอ เออเพราะฉะนั้น
นี่ ทีนี้ยางนาเนี่ยก็ดูไอ้ที่ลูกมันห้อยมานะ
เวลามันลุกมันร่วงมันจะหมุน
หมุน
นี่คือยางนา
แล้วรู้ไหมมันหมุนทำไม
หมุนท่านสมัยยัน
แม่มันก็สั่งอะสิ
เออ
ลูกเอ้ย
เออ
บินไปให้ไกลนะลูก
เออ
เราจะครอบครองพื้นที่
เออ อ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไอ้เมล็ดพืชที่มันมีปีกเนี่ย
อือฮึ
มันมีไว้เพื่อขยายต้นมะฮอกกานีก็เหมือนกัน
มันจะขยายเผ่าพันธุ์ของมันไปเอง
แต่ว่ามะฮอกกานีไม่มีสองปีกนะ
เออ
เม็ดจะแบนๆแต่เป็นปีกเหมือนอย่างกับไอ้เหมือนเรือใบอ่ะเหมือนใบเรือ
อืม เวลามันร่วงเสร็จปั๊บ
ลมพัดมาปั๊บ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 แถไปเนี่ยแถไปเนี่ย
ไป
เคยไปจากต้นเนี่ยนะไปตั้ง20 เมตรมันยังไปเลย
เออไอ้ยางนานี่ต้นมันสูงด้วยอ่ะ
มันสูง
ต้นสูงด้วยแล้วลูกเวลา
ทีนี้อย่างนี้นายหย่อน
ลูกมันตกมันจะปลิว
ใช่ วิธีหาเนี่ยจำไว้เลยนะ
ครับ
อยากปลูกไม้ใหญ่ต้นไม้อะไรต่ออะไรนี่นะ
อืม
ไปกรมป่าไม้เลย
ครับ
ไปบอกกรมป่าไม้ว่าผมและสมาชิกในอบต.ผม
อืม
มีความประสงค์จะใช้ที่สาธารณะปลูกยางนาหรือแม้แต่ที่บ้าน
อืม
มีที่เหลือว่างเปล่าอยากจะปลูกป่าเฉลิมพระเกียรตินะ
อืมอืม
อยากจะปลูกป่าเพื่อแผ่นดิน
อืม
ก็ไปบอก
บอกเขา
บาง ที่กรมป่าไม้เขาจะมีพันธุ์
ครับ
แต่ไม่ใช่ว่า ใครจะไปขอได้ตลอดเวลาเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าตรงไหนมี
ครับ
แล้วถ้าไปเข้าโครงการปลูกต้นไม้
อือฮึ ครับ
เขาก็จะจดไว้นายหย่อนมาเข้าร่วมโครงการปลูกต้นไม้เพื่ออย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้น
อืม เฮ้ยเดี๋ยว
อย่างนี้ก็อาจจะได้ฟรีด้วย
ครับเนี่ยอย่างที่เขาถามมาเนี่ยหายางนาไปปลูกเนี่ยปกติแล้วยางนาเนี่ยอาจารย์ต้องถามด้วยความรู้นะอาจารย์เดี๋ยวนี้เนี่ยเป็นพืชที่
แต่
ห้ามตัดใช่ไหม
ไม่ห้ามตัดยางนาไม่ห้ามหรอก
และมีอะไรบ้างที่ห้ามตัด
ก็เดี๋ยวนี้ก็จะมีสัก
ต้นสักปลูก
นะฮะแต่ผมจำได้ไม่หมดทุกพืชหรอก
คุณปลูกได้แต่ห้ามตัด
ปลูกได้ตัดได้แต่ว่าอาจจะต้องแจ้ง
ต้องขออนุญาต
เหตุผลคือเขากลัวไง เขากลัวว่าไอ้ที่ตัดมาเนี่ยจริงๆนะตัดของเรา3ต้นแต่ไปล่อในป่าซะ30 ไอ้อย่างเงี้ยเหมือนกวางปัจจุบันเนี่ย
อืม อืม เออ <laughs> เออเออ
ที่เมืองไทยยังไม่อนุญาตให้เลี้ยงกวางโดยอิสระเพราะกลัวว่าจะไปเอากวางให้เลี้ยงกวางต่างประเทศได้
อืม อืม
แต่ให้เลี้ยงกวางไทยไม่ได้
เพราะว่า
เพราะกลัวว่าจะเอากวาง
เออ
ในป่ามาสวมเป็นกวางบ้าน
เหมือนกับช้างอะทุกวันนี้ต้องไปจดทะเบียนใหม่
ก็เลยไปเอากวางตัวเล็กจากเมืองนอกมาเลี้ยงเท่าลูกหมา
เออ
ที่จริง นะทีนี้ไอ้พูดถึงเนี่ย
ครับ
ถ้าสมมุติว่าท่านไปไม่ไปที่กรมป่าไม้ไม่ไปที่ศูนย์ขยาย
อืม ครับ
พันธุ์พืชเพาะพืชเนี่ย
ครับ อือฮึ
เราก็ ไปบอกทางร้าน
ครับ
มีต้นยางนาขายไหม
อืม
ไม่มี ไม่มีเหรอถ้าสั่งได้ไหม
ครับ
โอ้โธเดี๋ยวเขากิ้งก้างกิ้งก้างเดี๋ยวเดียวอ่ะฉันไปซื้อมาจากไหนรู้ไหม
เดี๋ยวก็มี ที่บ้านมีปลูกอะ
ผมไปซื้อที่การโอ้ยยางนานี่ชอบ
อ๋อ
ปลูกไม่ใช่ปลูกแบบชาวบ้านนะปลูกทดลอง ไอ้ต้นนี้มุดอยู่ที่ร่มจัด
อ๋อ ครับ
ไอ้ต้นนี้ร่มลำไร
อืม
ไอ้ต้นนี้แดดจัด
อืมอืม
ยางนานะ
เอาไว้ศึกษาใช่ไหมเนี่ย
ใช่
แล้วตรงช่วงนี้ได้ศึกษาหรือยังเพราะยังไม่เห็นขึ้นสักต้นเนี่ยอาจารย์
ขึ้นแล้วเยอะเลย
โอ้ขึ้นแล้ว <laughs> เออ
สูงแล้ว ไอ้ต้นที่ เวลาปลูกยางนาเนี่ยตอนแรกๆเนี่ย
ครับ ครับ
ถ้ามีกล้วยนะช่วยพรางแสงให้หน่อยนะ
โอ้เขาไม่ชอบแสงอาจารย์
คือถ้าแดดจัดแล้วใบมันไหม้
อืมแล้วบ้านเรานี่แดดบางทีมันมามันแรงมาก
แล้วเทียบนะไปเอาต้นเล็กๆมาปลูกนะ
ครับ
กับต้นประมาณศอกขึ้นเนี่ยนะ
ครับ
ปลูกไอ้พวกศอกขึ้นดีกว่า
อืมเพราะว่า
ปึ๊ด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 เลย
เขาจะมีแรงต้านทานมากกว่า
ที่เกษตรเนี่ยกำแพงแสนเนี่ย
ครับ ครับ
มัน ตัดยูคาลิปตัสไป
อืม
แล้วเอายางนามาปลูก
ครับ
แต่นั่นไม่เป็นไรรู้สึกเขาจะปลูกค่อนข้างทีเพราะว่าผมกลัวเหมือนกัน
เดี๋ยวต้องถาม ครับ
คือถ้าที่ดินที่เป็นทรายจัดเนี่ย
ครับ
ถ้าปลูกยางนาซึ่งเป็นต้นใหญ่มากเนี่ยเวลาลมมาแรงๆเนี่ย
อืม ครับ
ก็เป็นห่วงเหมือนกัน
มันจะล้มใช่ไหม
กลัวจะล้ม
โอ
ที่นี่ก็ไปสุพรรณบ่อยอะ
้ ครับ
ไม่ได้ผ่านวังยางเนอะ
ไม่ค่อยได้ผ่านนะผ่าน
วังยางอะตรงข้ามกับมดแดงอะ
ก็ผ่านแต่ต้นไม้ที่ท่านบรรหารปลูกไว้สองข้างทางเดี๋ยวนี้เหลือน้อยแล้วน้ำแห้ง
ไอ้นั่นกฐินเทพา
ปกติเดียว
กฐินเทพาแต่ถ้ากฐินเทพานี่ต้นแรกของสุพรรณต้องอยู่ที่บ้านผม
เอ้า เอ้าเดี๋ยวพักกันแป๊บแล้วกันเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเรามาคุยกันใหม่ครับ
เฟตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตพืชผัก ไม้ผล ต้นข้าว ได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลตคุณภาพเยอรมนี
ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดของสหายเกษตรเคมีภัณฑ์
เออเอ๊ะอาจารย์
ครับ
เนี่ยผมมีข้อสงสัยแล้วเนี่ย
ครับ
สงสัยผมคงสงสัยอยากถามอาจารย์ไป เรื่องของยางนา
ทำไมล่ะ <laughs> ฉันสูงด้วยไม่ได้อะสิ
ก็ มีคนมา
นี่คนเพชรไม่ใช่เหรอ
มี คนเพชรดิ
อ้าว
เออ
แล้วคนเพชร จากท่ายาง จะไปชะอำอ่ะ
เออสองข้างทางน่ะ
ไม่ผ่านยางนาไง
ก็ผ่านได้ที่แต่ก่อนรกมากตรงนั้นน่ะเดี๋ยวนี้โล่งแล้วเขาตัดออกบ้างไงเพราะ
โอ้ ไม่เรียกว่าลกหรอกเขาเรียกว่าคลึ้มดี
เขาขยายถนนแต่ที่ผมมีข้อสงสัยอาจารย์เนี่ยพี่คนที่อยู่บุรีรัมย์เนี่ยเขาบอกหาซื้อยางนา
ขยายถนน
เอ๊ะซื้อไปปลูกมันเอาไปทำอะไรได้มั่งอาจารย์
โอ้โห ไม้ยางนี่นะยอน
อืม
จำไว้นะ
ครับ
อนาคตข้างหน้าเนี่ยปัญหาใหญ่ก็คือไม้จะหาไม่ได้
อืมไม้ใหญ่ใช่ไหม
เดี๋ยวนี้นะยอนเห็นไหมแม้แต่พื้น
ครับ
เขายังต้องใช้ไม้ฝาไอ้ไม้
ไอเชื้อโรคเชื้อราอะไรนะ
มันไม่ใช่มันเพราะมันไม่มีไม้แล้ว
ไม้แบบ
มันหายากเต็มที
เขาเรียกว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาไม้เนื้อแก่น ไม้แก่นที่แข็งๆพวกไม้ละอะไรนะ
มันมี หลายชนิด
ไม้ เต็งไม้แดง
โอ้โหถ้าสุดยอดของไม้ก็มะค่าโมง
อืม
โตช้า
โต
นี่นะยอน
ครับ
ฉันเคยปลูกมะค่าโมงคู่กับสะเดานะ
อือหือ
สะเดาเนี่ยต้นเท่าหน้าขา
แล้วมะค่าโมง
ต้นเท่านิ้วก้อย
<laughs> คือเขามีความเจริญเติบโตช้าเนี่ย
วันหนึ่งจะสร้างบ้าน
อืม
ไปซื้อแถวแถว อ่างสุพรรณบุรีโพพยาอ่างทองอ่ะ
อืม
เขาบอกอาจารย์ ไม้ชุดนี้13แผ่น
อืม
30,000 กว่าบาท
โอ้โหทำไมแพงอย่างนั้นอาจารย์
ซื้อไปนะ มะค่าโมงแผ่นหนึ่งยาว12 เมตรไม่ต้องไปหา
มันหายากขนาดนั้น
โอ้โห
ครับ
หายาก
เออ
ตอนนี้ก็เลยไปปูใต้ท้องเรือไง
เออ
นั่นแหละ
อ๋อเรือที่บ้านนั่นใช่ไหมอาจารย์เออเดี๋ยววันหลังต้องพาไปดูใหม่
นั่นนะ ไม้มะค่าโมงนี่โตจะไม้ดีมาก
ครับไม้เนื้อแข็ง
นะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะ
อือหือ
ส่งลูกหลานไปเรียน
อืม
ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ครับ
คณะวนศาสตร์
อืม
คือคณะนี้เนี่ยบางคนก็เรื่องเกี่ยวกับเรื่องปลูกป่าบางคนเกี่ยวกับเรื่องแปรรูปไม้
อืมอืม
อะไรต่ออะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น
ครับ ทีนี้อย่างที่บอกนะครับว่า
เขาใช้ไม้กระดานยางก็ใช้ได้
เอาไปทำไม้ เดี๋ยวนี้มันหาปลูกยากนะอาจารย์
เดี๋ยวหาปลูกไม่ยากยังหาได้สบายยางนา
ไม่หาไม้พวกนี้ปลูกบ้านอ่ะมันหายาก
ก็ใช่อะสิ
เออทุกวันนี้บ้านช่องเลยต้องเป็นตึกไง
ฉันจึงเสียดายว่าเศรษฐีที่มีที่ดินเนี่ย
อืม
ทำไมปล่อยที่ไว้
ทำไมไม่ปลูกต้น
ปลูกยางนาเข้าไปปลูกประดู
อืม
แล้วนะประดูป่านะ
ประดู่ป่า
หรือจะปลูกพยุงใช่ไหมเนี่ยที่เขาชอบไปตัดในป่านั่นนะ
อืม ครับ แต่เดี๋ยวนี้ปลูกต้นยังไม่ถึงใหญ่เท่าแขนก็โค่นทิ้งกันหมดมันไม่รู้
ไม่ใช่คน
เป็นไปได้ไหมอีสานแล้วมีพื้นที่เยอะแยะเนี่ยที่ว่างๆหัวคะนาก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยปลูกยางนาไว้
ปลูกได้ปลูกคือเดี๋ยวนี้น่าเสียดาย
ครับ
ที่คนเนี่ยไปดูที่อีสานเนี่ย
ครับ
ที่นาในหัวคะนาเป็นไม้ใหญ่
อืม
ความจริงอีสานเนี่ยทำทำไมนะนาทำทำไม
ทำไมอาจารย์
เราทำที่นาเฉพาะกินบางกินบางส่วนไม่ต้องทำขายหรอกแข่งกับเขาไม่ได้
อืม เพราะว่าอ่า
ต้นทุนดินเราก็ต่ำกว่าคนอื่นแล้วเราปลูกไม้ป่าสิ
อืม เอาไม้ปลูกไม้ไว้เอาไว้แลกข้าว
แต่ภาคราชการเนี่ย
ครับ
จะต้องไปส่งเสริมปลูกพอปลูกเสร็จปุ๊บอย่าขายเป็นไม้สิ
อืม
ขายเป็นโต๊ะขายเป็นเก้าอี้ขายเป็นเครื่องเคียง
แปรรูปซะ
เหมือนไม้ยางพาราเนี่ยเศษไม้เนี่ยเขาไปทำตุ๊กตา
อืม
ทำของเด็กเล่นส่งนอกอ่ะ
ครับ เออ
ชิ้นนิดเดียวอ่ะกลายเป็นพันบาทอ่ะ
แปรรูปให้มันเป็นเงินเป็นทองซะ
ถูกแต่ว่าเรื่องนี้ยังไม่มีใครทำเป็นเรื่องเป็นราว
โอเคครับท่านผู้ชมที่เคารพครับใครอยากจะปลูกไม้เอาไว้ขายอยากจะแปรรูป
พรุ่งนี้จะบอกว่าให้ปลูกไม้อะไรโตเร็ว
เออ
แล้วก็
ได้ราคาดี
ทำงานฝีมือได้ราคาดี
พูดง่ายๆว่าพรุ่งนี้บอกเรื่องของความรวยหนทาง
ใช่
วันนี้หมดเวลาเราไปก่อน
สวัสดีครับ